สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับพวกผมแชมเปี้ยนนะครับวันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับเป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับซึ่งเราจะเจอเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับโดยวันนี้เนี่ยเป็นศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับแต่เป็นชุดเล็กชุดเด็ก จัดได้ดีจัดได้แน่นเลยนะครับก็เป็นนัด birthday ของพี่แดงเขาทรายเขาด้วยนะครับก็ถือว่าชุมนุมยอดมวยชุมนุมยอดมวยเล็กยอดมวยเด็กรวมไปถึง ออยอดมวยคนปัจจุบันด้วยนะครับทั้ง ปัจจุบันแล้วก็นักมวยที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดมวยเลยนะครับอ่ะมาดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้นี่น่าสนใจใครอะไรยังไงกันบ้างนะครับก็คู่แรกเลยนะครับเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์นะครับเจอกับเบอร์หนึ่งสอสละชีพหนึ่งร้อยห้าปอนด์เท่ากันเนี่ยเพชรเมืองกันเนี่ยมาร้อยหกลดไปปอนด์หนึ่งนะครับส่วนเบอร์หนึ่งเนี่ยลดไปจุดสองนะครับคู่นี้เนี่ยนะครับพื้นเพฟอร์มหลังเนี่ยต้องบอกว่าช่วงหลังนี่เพชรเมืองกันเนี่ยนะครับมีชนะน็อกแซมสันและก็ชนะคะแนนแซมสันนะครับส่วนเบอร์หนึ่งเนี่ยก็ชนะมาสองไฟต์ติดเหมือนกันชนะเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับแต่ผมชอบทรงมวยของทางด้านเจ้าเพชรเมืองกันมากกว่าดันแล้วก็เตะนะครับดันแล้วก็เตะตูมตูมตูมเนี่ยนะครับวันนี้เสียเปรียบรูปร่างหน่อยนะครับแต่ดูแล้วน่าจะดีกว่าจัดไปที่ทางด้านในเจ้า เพชรเมืองกันแล้วกันนะครับคู่ที่สองครับต่างศึกต่างสายครับ เพชรกิติฟิตปทุมครับเจอกับทางด้านธนูเงินเกียรติชัชนันท์นะครับคู่นี้ร้อยปอนด์ร้อนวิชาเพชรกิติเนี่ยมา ร้อยจุดหก ลดไปจุดหกส่วนธนูเงินเนี่ย หนึ่งร้อยจุดสี่ ก็ลดจุดสี่นะครับโดยที่ คู่นี้เนี่ยนะครับพื้นเพฟอร์มหลังนะครับเพชรกิติเนี่ยก็มีชนะน็อกก้าศึกชนะคะแนนยอดกันชนะเหนือธรณีนะครับส่วนธนูเงินนะครับก็ชนะสามฟอร์มติดมาเหมือนกันจากเกียรติเพชรนะนะครับชนะน็อกจอมโวชนะคะแนนเด็ดเพชรเดชฤทธิ์และก็ชนะคะแนนยอดกันช้างนครศรีนะครับส่วนตัวผมผมมองว่ารูปร่างเนื้อตัวใกล้เคียงกันนะครับชอบไปที่ธนูเงินมากกว่ายังไงก็ต้องเอามวยในสายศึกของตัวเองไว้ก่อนนะครับก็ชอบในมวยในสายศึกเกียรติเพชรนี่แหละธนูเงินเกียรติชัชนันท์วันนี้ไปเยือนนะครับคู่ที่สามนะครับผาด่านแก้วสำริดนะครับเจอกับทางด้านอีคิวซังสอสละชีพหนึ่งร้อยห้าปอนด์เท่ากันผาด่านเนี่ยชั่งได้ตามพิกัดส่วนอีคิวซังเนี่ยลดไปจุดสองนะครับคู่นี้เนี่ยจะมีการชิงแชมป์ด้วยหนึ่งร้อยห้าปอนด์ประเทศไทยนะครับผาด่านเนี่ยนะครับก็ช่วงหลังนี้ถือว่าโหดเหมือนกันนะแต่ล่าสุดเนี่ยแพ้น้องกับเพชรตนเป๋ชอห้าพยัคฆ์มานะครับถือว่าเป็นจอมน็อกเอาท์แหละนะครับไม่น็อกเขาก็โดนเขาน็อกนะครับส่วนอีคิวซังสอสละชีพไอ้นี่นี่ตามชื่อเลยนะครับเป็นนักชกที่ ไอ คิว ดีฉลาดเหลี่ยมเชิงดีอาวุธดีหนักดังมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งดังตอนนี้นะครับช่วงหลังเนี่ยก็มีชนะน็อกไม้แหลมแล้วก็ชนะคะแนนลักภูหลวงอ่ะยังเชื่อใจอีคิวซังสอสละชีพนะครับน่าจะผ่านได้นะครับน่าจะผ่านได้นะครับอย่างน้อยบรรยากาศดีกว่าเยอะนะครับแล้วก็คู่เอกของรายการในช่วงแรกเนี่ยนะครับช่องแรกเนี่ยก็จะเป็นนายเจ้าขุนศึกเล็กนะครับ บูมเด็กเซียนนะครับเจอกับทางด้านเจ้าแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่ากันนะครับขุนศึกเล็กเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหก ลดจุดหก ส่วนแปะยิ้มเนี่ยก็มาลดไปเท่ากันเลยแต่รูปร่างไม่เท่ากันนะรูปร่างทางด้านไอ้เจ้าแปะยิ้มเนี่ยใหญ่กว่าลอยกว่านะครับคู่นี้เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์นะครับรุ่นแบนตัมเวทนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับของทางด้านไอ้เจ้าขุนศึกเล็กที่เป็นแชมป์อยู่นะครับก็แฟนจากกนวลคนขอนแก่นนะครับนี่ไม่แพ้ใครมาตั้งสามสิบสี่เกือบกี่ไฟแล้ววะนานมากอ่ะสามปีสี่ปีแล้วมั้งนะครับล่าสุดชนะน้องหานเพชรเกียรติเพชรแล้วก็หายไปเลยนะครับส่วนเรื่องแปะยิ้มนะครับก็ช่วงหลังนี้ก็ชนะรวดอะนะครับย้ายข้ามศึกมาก็ชนะเพชรจักรจันทร์ยอดมวยคนปัจจุบันไปได้นะครับอ่าคู่นี้เนี่ยผมยังชอบจังหวะฝีมือความจัดจ้านนะเจ้าขุนศึกเล็กนะส่วนช่วงหลังเนี่ยนะครับที่ชอบนะฟันธงไปเลยนะชอบเพชรเมืองสิงห์ชอบเสือภูมินะครับชอบจักกริดแล้วก็ชอบขุนศึกน้อยนะครับอ่ะมวยที่ให้วันนี้นี่เต็มที่กันไปเลยนะครับที่ให้เนี่ยก็จะมีเพชรเมืองกาญนะครับธนูเงินนะครับอีคิวซังนะครับขุนศึกเล็ก เพชรเมืองสิงห์เสือภูมิจักกริดแล้วก็ขุนศึกน้อยนะครับนี่คือที่เด็ดเต็มตีนจากผมแชมเปี้ยนนะครับที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับยังไงก็ ฝากติดตามกันทุกๆช่องทางเลยแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ